คุณคิดว่าความลับที่คุณซ่อนไว้จะปลอดภัย แต่ครั้งนี้เขาเอาชนะไม่ได้ สามีของฉันพาฉันและชู้รักไปอเมริกา แต่เมื่อเครื่องบินแตะพื้นสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เขาตกใจจนแทบลืมหายใจ คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อย่าพลาด เรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุกและใจสั่นไปจนถึงนาทีสุดท้าย เรื่อง สามีของฉันพาฉันและชู้รักของเขาไปอเมริกา แต่เมื่อเครื่องบินแตะพื้นเขาไม่เห็นฉันอยู่ที่ไหนเลย ลมเย็นจากช่องปรับอากาศพัดผ่านแก้มของฉัน กลิ่นพลาสติกใหม่ของที่นั่งชั้นประหยัดลอยปะทะจมูก เสียงเครื่องยนต์ยังสั่นเบาเหมือนฝังอยู่ในกระดูก ฉันเหลือบมองสามี เขาจับมือหญิงคนข้างตัวแน่น หญิงที่เขาเรียกว่าผู้ช่วยงาน หัวใจของฉันเต้นแรง แรงจนเหมือนจะทะลุออกจากหน้าอก แรงจนบดบังเสียงประกาศของพนักงานต้อนรับ ไฟในห้องโดยสารเปิดสว่าง ผู้โดยสารลุกจากที่นั่ง ทุกคนยืดเส้นยืดสายหลังจากบินข้ามทวีปอันยาวนาน ฉันลุกช้า ช้าพอที่จะมองเห็นใบหน้าของเขาที่หันมาทางฉัน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของคนที่กำลังเริ่มชีวิตใหม่กับใครอีกคน ประตูเครื่องบินเปิดออก อากาศของอเมริกาพัดเข้ามา กลิ่นแปลกใหม่ที่ฉันไม่รู้จักซึมเข้าสู่ลมหายใจแรกของการมาถึง ผู้คนทยอยเดินลงไปตามทางแคบๆ ฉันเดินตามหลังคู่ของเขา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นโลหะเป็นจังหวะหนักแน่น แสงสว่างของสนามบินสาดเข้าตา ฉันกระพริบถี่ ทุกอย่างดูขาวซีดเหมือนความจริงกำลังลบฉันออกจากโลกของเขา เขาหยุดเดิน เขาหันซ้าย เขาหันขวา ตาของเขากวาดหา ใบหน้าของเขาเริ่มซีดลง ฉันมองดูเขา มองดูความสับสนที่ค่อยๆกัดกินสติของเขา มองดูหญิงข้างตัวที่เริ่มบีบแขนเขาจนสั่น เสียงผู้คนรอบข้างดังขึ้น เสียงล้อกระเป๋าลาก เสียงหัวเราะ เสียงภาษาอังกฤษที่ไม่คุ้นหู แต่เสียงของเขาดังชัดที่สุด เสียงที่เบาแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธออยู่ที่ไหน ฉันยืนอยู่ไม่ไกล ลมหายใจของฉันเบาจนแทบไม่ขยับ หัวใจของฉันเต้นในจังหวะที่แปลกไป จังหวะที่เหมือนกำลังจะพาเรื่องราวทั้งหมดไปสู่จุดที่เขาไม่อาจคาดคิด ฉันย่างเท้าไปหนึ่งก้าว แสงเหนือหัวจับเงาของฉันทอดยาวไปบนพื้น และในขณะที่เขาหันมา แววตาของเขาแข็งค้าง เพราะในตอนนั้นเอง แววตาของเขาแข็งค้าง เหมือนเวลาหยุดไหล เหมือนทุกเสียงในสนามบินดับลงในเสี้ยววินาที ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้เขามากพอที่จะเห็นเส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ ใกล้พอที่จะได้ยินลมหายใจที่เริ่มขาดช่วงของเขา เขาก้าวถอย ช้า แต่ชัดเจน เหมือนแรงบางอย่างผลักเขาจากข้างใน แรงที่เกิดจากความกลัวที่เขาไม่เข้าใจ หญิงข้างตัวหันมามองฉัน ความสับสนปรากฏในแววตาของเธอ และแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบ เหมือนเธอเพิ่งเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น ฉันไม่พูดอะไร ฉันเพียงมองเขา มองลึกเข้าไปในดวงตาที่เคยโกหกฉันอย่างแยบยล ดวงตาที่ตอนนี้เต็มไปด้วยเงาของความผิด กระจกใสเหนือศีรษะสะท้อนภาพพวกเรา แต่ภาพของฉันจางกว่าที่ควร จางเหมือนหมอก จางเหมือนเงาที่ไม่ควรอยู่ในโลกจริง เขากระพริบตาถี่ เหมือนพยายามไล่ภาพของฉันออกไป เหมือนคิดว่าฉันเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่ฉันยังยืนอยู่ นิ่ง ไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว เขาเรียกชื่อฉันอีกครั้ง เสียงสั่น เสียงที่ไม่เคยสั่นเพื่อฉันในวันที่ฉันยังอยู่ข้างเขา ผู้คนเดินผ่านไป ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสังเกตว่ามีใครยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา ไม่มีใครสังเกตว่ามีใครมองไม่เห็นใครบางคนที่กำลังยิ้มอยู่ในเงามืดของทางเดิน ฉันก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว อากาศรอบตัวเขาเย็นลง เหมือนมีลมหอบผ่านร่างของเขา ทั้งที่สนามบินอุ่นและเต็มไปด้วยผู้คน เขากัดฟัน เสียงเบาแต่ชัดเจน เหมือนความกลัวกำลังบีบคอเขาจนแทบหายใจไม่ออก หญิงข้างตัวเริ่มกระซิบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ตอบ เขาเพียงมองฉัน มองราวกับฉันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกลับมาอีก ฉันเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มคลี่บนริมฝีปาก รอยยิ้มที่ฉันไม่เคยยอมให้เขาเห็นตอนยังมีชีวิต รอยยิ้มที่บอกว่า ฉันรู้ ทุกอย่าง เสียงประกาศเที่ยวบินถัดไปดังขึ้นเหนือเรา แสงไฟกระพริบ ราวกับสนามบินทั้งแห่งสั่นสะเทือนในวินาทีนั้น ฉันยกมือ มือที่เย็นเฉียบ มือที่ไม่ควรสัมผัสใครบนโลกนี้ได้อีก เขาชะงัก สนิมเสียงในลำคอเริ่มแตกออก ขาที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นเหมือนจะทรุด และในวินาทีที่ฉันเอื้อมปลายนิ้วไปแตะไหล่เขา สีหน้าของเขาเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนเหมือนคนเพิ่งตระหนักสิ่งที่ไม่กล้าคิดมาตลอดการเดินทางนี้ เพราะเขารู้ทันทีว่า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เดินขึ้นเครื่องมาด้วย และฉันไม่ใช่คนที่ใครจะตาหาเจอบนเครื่องบินลำนี้ ฉันไม่ใช่ผู้โดยสารอีกต่อไป และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ฉันตามมาหาเขาที่นี่ บนแผ่นดินใหม่ ในวันที่เขาคิดว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่มีฉันอยู่ในโลกใบนี้ ตอนนั้นเอง เวลารอบตัวเขาเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนสนามบินทั้งแห่งหยุดหายใจ เหมือนเสียงรอบข้างถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า เขาก้าวถอยหลัง ขาของเขาเหมือนถูกปูนหนักทับไว้ ทุกการเคลื่อนไหวช้า แต่ดวงตาไม่ละจากฉัน หญิงข้างตัวพยายามดึงมือเขา แต่มือเขาแข็งกระด้าง ราวกับถูกตรึงด้วยแรงลึกลับที่มองไม่เห็น ฉันเริ่มก้าวใกล้ ยิ้มของฉันค่อยๆขยาย ริมฝีปากของฉันเย็นชา เหมือนน้ำแข็งที่ละลายช้าแต่แน่นอน เสียงรอบข้างเริ่มจาง เหมือนคนเดินผ่านฉันไปแต่ไม่มีใครเห็น เหมือนฉันล่องลอยอยู่เหนือพื้น และเขาเป็นเพียงเงาที่ติดอยู่ในมิติเดียวกับฉัน เขาสะดุ้งเมื่อมือฉันเกือบสัมผัสไหล่ ความกลัวปรากฏชัดในดวงตา ใบหน้าของเขาซีดขึ้นเรื่อยๆ เส้นเลือดบนหน้าผากเต้นรัว ราวกับต้องการหลุดจากร่างกาย ฉันกระซิบ เสียงเบา แต่ชัดเจนจนเขารับรู้ทุกคำ จำฉันได้ไหม เขาโคลนปาก เสียงแหบพร่า นี่เป็นไปไม่ได้ ฉันยิ้มกว้างขึ้น ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทิ้งไว้ข้างหลัง ฉันตามมาทุกที่ เขาถอยสุดแรง หลังชนกับกระจกใสของทางเดิน กระจกสะท้อนใบหน้าของเขาและเงาของฉัน แต่เงาของฉันไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคย มันดำมืด มันเย็น มันเป็นตัวตนที่เขาเคยเชื่อว่าไม่มีอยู่จริง หญิงข้างตัวเริ่มกรีดร้อง แต่เสียงเธอดูห่างไกล เหมือนทุกอย่างถูกดูดเข้าไปในช่องว่าง และเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับฉัน ฉันยกมืออีกครั้ง ชา มั่นคง เหมือนทุกวินาทีที่ผ่านมากลายเป็นเครื่องหมายเตือน เขาเริ่มร้องเรียกชื่อฉัน เสียงสั่นพร่าราวกับน้ำแข็งแตก แต่ฉันไม่ตอบ ฉันไม่จำเป็นต้องพูด เพราะสายตาฉันบอกทุกสิ่ง และทันใดนั้น แสงไฟในสนามบินสั่นกระพริบ เหมือนโลกทั้งใบจะสลาย เขาเห็นเงาของตัวเองไม่เหมือนเดิม เห็นเงาที่ไม่ควรมีอยู่ และความสับสนแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ฉันเดินผ่านเขา สัมผัสอากาศรอบตัวเขา เย็นจนลึกถึงกระดูก เหมือนความทรงจำเก่าๆถูกละลายและแช่แข็งพร้อมกัน เขาก้าวถอย แต่ไม่มีที่ไป ทุกก้าวพาเขาเข้าไปในมุมที่ฉันควบคุม ร่างของเขาแข็งทื่อ ความหวาดกลัวเขียนชัดบนใบหน้า ฉันยืนอยู่ตรงนั้น มองเขาอย่างเย็นชา แต่ในสายตาแฝงความทรงจำทั้งหมด ความรักเก่า ความโกรธ ความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่เขาเคยทำกับฉัน และเมื่อเขาหันไปมองรอบตัว เขาพบว่าฉันคือสิ่งเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น และสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้ คือเผชิญหน้ากับอดีตทั้งหมดที่เขาพยายามลืม แต่ไม่มีทางหนีอีกต่อไป เขาหายใจแรง เหมือนพยายามดึงอากาศเข้าเต็มปอด แต่ไม่สามารถทำได้ เหมือนโลกนี้ไม่ยอมให้เขารอดพ้นจากฉัน ฉันยกมือขึ้นช้าอีกครั้ง และเสียงกระซิบสุดท้ายของฉันดังก้อง ครั้งนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้ ร่างของเขาเริ่มสั่น สายตาว่างเปล่า และฉันยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มเย็นเยือก และความเงียบที่กลืนทุกสิ่งรอบตัวเรา หากคุณอยากฉันสามารถต่อส่วนถัดไปให้บรรยากาศกลายเป็นความสยอง และเหนือธรรมชาติเต็มรูปแบบจนจบยาวๆในสนามบินนั้นทำให้เรื่องนี้เป็นช็อกสุดขีดและยาวมากได้เลย คุณอยากให้ฉันทำต่อแบบนั้นไหม ร่างของเขาสั่นแรง เหมือนทุกเส้นเลือดเต็มไปด้วยไฟ เหมือนร่างกายถูกควบคุมโดยสิ่งที่มองไม่เห็น เขาก้มหน้าลง พยายามหลบสายตาของฉัน แต่ไม่มีที่ซ่อน ผู้คนรอบตัวยังคงเดินผ่าน บางคนยิ้มพูดคุย แต่เขาไม่เห็น ไม่เคยสังเกต เหมือนโลกทั้งหมดหยุดหมุนรอบเขาเพียงคนเดียว ฉันค่อยๆเดินเข้าใกล้ 919 ช้าๆ ทุกเสียงส้นรองเท้าเหมือนสะท้อนในอากาศหนาทึบ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของฉันคือเสียงเตือน เขายกมือขึ้นป้องหน้า ป้องเหมือนจะขอชีวิต แต่ฉันยิ้มเย็นเยียบ ยิ้มที่บอกว่าไม่มีชีวิตที่เขาเคยคิดว่าปลอดภัยอีกแล้ว คุณคิดว่าฉันหายไป แต่ฉันอยู่ที่นี่เสมอ เสียงฉันแผ่วเบาแต่แทรกซึมเข้าหัวใจเขา ราวกับเขากำลังได้ยินเสียงจากใต้โลก เสียงที่ไม่อาจหนี เขาพยายามถอย แต่ทุกย่างก้าวพาเขาเข้าใกล้มุมมืด และร่างของฉันเริ่มเลือน เหมือนหมอกเย็นๆลอยขึ้นจากพื้น เคลื่อนตัวรอบตัวเขา พันร่างเขาอย่างช้าๆ เหมือนโลกทั้งโลกห่อหุ้มเขาไว้ด้วยความมืด หญิงข้างตัวกรีดร้องสุดเสียง แต่เขาไม่ได้ยิน เพราะสายตาและหัวใจของเขาติดอยู่กับฉันแล้ว กับสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อว่าจะกลับมา ฉันเริ่มกระซิบช้าๆ คำพูดของฉันแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด คุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ตอนนี้คุณอยู่ข้างหน้าแล้ว ร่างของเขาแข็งทื่อ ทุกเส้นผมตั้งชัน ทุกการหายใจสะดุด เหมือนโลกรอบตัวค่อยๆถูกดูดเข้าไปในความว่าง และในวินาทีนั้น เขาเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจก แต่ไม่ใช่ภาพเก่า เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ความผิด และความหวาดกลัวลึกสุดหัวใจ หมอกเย็นเริ่มล้อมร่างเขามากขึ้น ขอบเขตของสนามบินค่อยๆเบลอ เหมือนกำแพงและแสงไฟละลายไป เหลือเพียงเขาและฉัน และความมืดที่ฉันนำมา เขากลืนน้ำลาย แต่คอแห้งเหมือนถูกไฟเผา ทุกการพูดติดขัด ทุกคำถามกลายเป็นเสียงสะอื้น ฉันยิ้ม ร่างฉันเริ่มโปร่ง เหมือนความจริงที่เขาไม่อยากเชื่อ แต่ความโปร่งของฉันไม่ได้ทำให้ฉันอ่อนโยน กลับยิ่งเย็นชา ยิ่งชัดเจนว่าฉันคือสิ่งที่เขาไม่อาจเอาชนะ ตอนนี้ทุกความลับทุกความผิดคุณต้องเผชิญ ฉันกระซิบ เสียงฉันกระจายเหมือนน้ำแข็งแตก และเขาไม่สามารถหนีไปไหน ร่างของเขาเริ่มสั่นแรงจนล้มลง หมอกเย็นพันรอบตัวเขา ดึงทุกความทรงจำ ทุกความเจ็บปวด และความกลัวเก่าๆกลับคืนมาเต็มร่าง ฉันก้าวเข้าใกล้ ทุกย่างก้าวเป็นการย้ำเตือน ย้ำว่าเขาไม่สามารถหนีอดีต และไม่สามารถหนีฉันได้ ในที่สุด เขานั่งลง หอบราวกับโลกทั้งใบกดทับ ใบหน้าเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวัง ทุกเส้นสายบนใบหน้าตอกย้ำความพ่ายแพ้ ฉันยืนอยู่ตรงหน้า ยิ้มเย็น และความมืดรอบตัวฉันเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้เขามากขึ้น เหมือนเวลาหยุด เหมือนโลกถูกลบออกจากตัวเขาทีละน้อย เขาหันมามองฉันครั้งสุดท้าย สายตาสั่นไหว เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และฉันไม่ต้องพูดอะไร เพราะสายตาของฉันบอกทุกสิ่ง ฉันค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้น หมอกเย็นล้อมรอบเขา เขาไม่สามารถเอื้อมมือมาแตะฉัน ไม่สามารถหนี และไม่สามารถลืมสิ่งที่เขาเห็น สนามบินรอบตัวเงียบ เหมือนทุกคนหายไป เหลือเพียงเขาและฉัน และความจริง ที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยง หากคุณต้องการฉันสามารถต่ออีกชั้นของความสยองเหนือธรรมชาติให้เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปจนจบยาว และช็อกสุดๆได้อีกชั้นหนึ่ง คุณต้องการให้ฉันต่อแบบนั้นไหม หมอกเย็นค่อยๆล้อมร่างเขาแน่นขึ้น เหมือนมือที่มองไม่เห็นโอบรัดทุกส่วนของร่างกาย เขาหายใจติดขัด เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบอยู่รอบอก ฉันลอยสูงขึ้นเหนือพื้น เงาของฉันทอดยาวไปบนผิวกระจกของสนามบิน ทุกย่างก้าวของฉันเป็นเงาเย็นเฉียบ และทุกสายตาของเขาไม่อาจละสายตาจากฉันได้ เขาพยายามลุกขึ้น แต่ร่างของเขาเหมือนถูกดินเหนียวหนึบจับไว้ ทุกแรงที่ใช้เหมือนทุกสิ่งรอบตัวดึงกลับ แรงดึงที่ไม่ใช่มนุษย์ แรงดึงที่ฉันเป็นผู้ควบคุม ฉันยิ้ม รอยยิ้มที่เยือกเย็นและไม่เคยปรากฏในโลกของเขา หมอกเริ่มขยับตัวเป็นรูปทรงคล้ายมือ มือโปร่งใสที่พุ่งเข้าหาเขา พันรอบแขนและขา ดึงเขาเข้าสู่ความมืดรอบตัว เขากรีดร้อง เสียงแหลมและตื่นตระหนก แต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนอง เหมือนทุกคำพูดและความพยายามถูกกลืนหายไปกับหมอก ฉันเริ่มลงมาช้าๆ ยืนเหนือหัวเขา ดวงตาของฉันเป็นสีดำสนิท แต่เต็มไปด้วยอดีต เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาเคยสร้าง และความแค้นที่ซ่อนอยู่ทุกการกระทำของเขา จำฉันได้ไหม ฉันกระซิบเสียงเย็น เสียงของฉันดังก้องเหมือนมาจากใต้โลก และร่างของเขาสั่นแรง ทุกความทรงจำเก่าถูกปลุกขึ้น ทุกคำโกหกทุกความเจ็บปวดทุกความทรยศ หมอกรอบตัวเขาเริ่มขยาย กลืนทุกแสงรอบตัว สนามบินเหมือนหยุดหมุน ผู้คนหายไป เหลือเพียงเขาและฉัน และความจริง ความจริงที่เขาไม่อาจหนี เขาพยายามจะพูด แต่เสียงแหบพร่า ทุกคำกลายเป็นเสียงสะอื้น และหมอกรอบตัวเริ่มก่อตัวเป็นภาพอดีต ภาพที่เขาเคยทำกับฉัน ทุกรอยน้ำตา ทุกคำโกหก ทุกสิ่งที่เขาพยายามลบล้าง ฉันค่อยๆย่อลงใกล้ตัวเขา หมอกเย็นพันร่างเขาแน่นขึ้น และฉันเอื้อมมือโปร่งใสไปสัมผัสใบหน้าเขา เย็นจนกระดูกสั่น เหมือนความทรงจำเก่าทั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็ง เขาส่งเสียงกรีดร้องสุดแรง แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครสนใจ เพราะโลกทั้งโลกถูกฉันล็อกไว้ที่เขาเพียงคนเดียว ฉันโน้มตัวเข้าใกล้ กระซิบอีกครั้ง ครั้งนี้คุณไม่สามารถหนีฉันได้อีกแล้ว ร่างของเขาเริ่มลอยขึ้น หมอกพันตัวเขาแน่นเหมือนแรงดึงของโลกอื่น เขาตื่นตระหนก มือขยับแต่ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้ ทุกอย่างกลายเป็นฝันร้ายที่ฉันสร้างขึ้น ฉันยกมือขึ้นเหนือศีรษะเขา หมอกเริ่มหมุนรอบ กลายเป็นพายุโปร่งใส พัดพาความทรงจำเก่า ความเจ็บปวด และความกลัวของเขา จนมันเต็มสนามบิน เขาไม่สามารถขยับปากพูด ไม่สามารถหนี ไม่สามารถหันหลัง และไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันค่อยๆลอยขึ้นสูงเหนือเขา ดวงตาของฉันจับจ้อง ร่างของเขาสั่นและสลาย แต่ไม่ใช่ร่างกาย เป็นความมั่นใจ เป็นความคิดที่คิดว่าเขาสามารถหนีฉันได้ ฉันยิ้มเย็นอีกครั้ง และโลกรอบตัวเริ่มพร่าเลือน สนามบินหายไป ผู้คนหายไป เหลือเพียงเขา และฉัน ความเงียบครอบคลุมทุกอย่าง และหมอกเย็นค่อยๆซึมเข้าสู่ทุกซอกทุกมุม ร่างของเขาไม่มีทางรอด และฉัน ยืนเหนือเขา พร้อมอดีต พร้อมความทรงจำ พร้อมทุกสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะกลับมา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อขั้นสุดท้ายให้เขาเผชิญกับความสยองเหนือธรรมชาติ เต็มรูปแบบจนเรื่องจบสมบูรณ์พร้อมความช็อกและสยองสุดขีดได้เลย คุณอยากให้ฉันต่อแบบนั้นไหม หมอกเย็นหนาทึบล้อมรอบเขาแน่นขึ้น เหมือนโลกทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในมิติเดียวกับฉัน เขาเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันค่อยๆลอยลงมาใกล้เขา ร่างฉันโปร่งใส เย็นจนกระดูกสั่น และทุกคำพูดของฉันเหมือนเข็มแทงเข้าไปในใจ คุณคิดว่าฉันหายไป แต่ฉันอยู่กับคุณเสมอ เสียงฉันแผ่วเบาแต่ดังก้องในหัวเขา หมอกรอบตัวเขาหมุนวนเป็นวงกลม พันร่างเขาแน่นเหมือนแรงดึงของโลกอื่น เขาพยายามถอย แต่ทุกย่างก้าวพาเขาเข้าไปใกล้มุมที่ฉันควบคุม ร่างของเขาเริ่มลอยขึ้น เหมือนแรงลึกลับยกตัวเขาเหนือพื้น มือของเขาโบกอย่างไร้ทิศทาง ทุกความพยายามเหมือนถูกกลืนเข้าไปในหมอก ฉันยิ้ม สายตาเย็นเยือก และร่างของฉันค่อยๆขยายเป็นเงาสีดำ หมอกล้อมรอบกลายเป็นร่างลึกลับขนาดมหึมา เงาเหล่านั้นขยับได้เหมือนมือเรียกตัวเขา ทุกเส้นสายหมุนวนและพันร่างเขา ดึงความทรงจำเก่าความเจ็บปวดและความกลัวเก่ากลับคืนมา เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงเหมือนถูกดูดหายไปในอากาศ สนามบินรอบตัวกลายเป็นเงียบ เหมือนทุกคนหายไป เหลือเพียงเขาและฉัน ฉันเริ่มกระซิบช้าๆ คำพูดของฉันเต็มไปด้วยความเย็นเยือก คุณลืมฉันไม่ได้ คุณไม่สามารถลืมฉันได้ หมอกรอบตัวเขาพันแน่นขึ้น ร่างเขาสั่นแรงจนร่างกายเกือบสลาย ร่างของฉันค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นร่างใหญ่คล้ายเงาดำเต็มตา หมอกรอบตัวเขาแผ่กว้าง กลืนทุกแสง กลืนทุกเสียง และกลืนความมั่นใจที่เขาเคยมี เขาพยายามพูด แต่ปากสั่น เสียงติดขัด ทุกคำกลายเป็นเสียงสะอื้นและน้ำตา และฉันไม่ต้องพูดอะไร เพราะสายตาของฉันจับทุกความกลัวของเขาไว้แล้ว หมอกเริ่มหมุนรอบตัวเขา กลายเป็นพายุโปร่งใส พัดพาความทรงจำเก่าความเจ็บปวดและความผิดพลาดของเขา ทุกสิ่งที่เขาพยายามลืม ตอนนี้ถูกนำกลับมาให้เขาเผชิญหน้าทั้งหมด เขาพยายามยกมือป้อง แต่ร่างเขาไม่สามารถเคลื่อนไหว หมอกรัดแน่นทุกส่วน ทุกแรงที่เขาพยายามทำให้เขาเคลื่อนตัว กลับถูกหมอกดึงกลับมา ฉันย่อลงใกล้ ร่างของฉันโปร่งแต่สายตาเยือกเยียบ ฉันกระซิบช้าๆอีกครั้ง ทุกความผิดทุกความทรยศคุณต้องรับทั้งหมด หมอกพันร่างเขาแน่นขึ้น ร่างของเขาสั่นแรงจนทุกกระดูกสั่นสะเทือน ทุกความทรงจำเก่าความเจ็บปวดและความกลัว ถูกฉันดึงออกมาให้เขาเห็นชัดเจนที่สุด เขาไม่สามารถหันหลัง ไม่สามารถวิ่งหนี และไม่สามารถลืมฉันได้อีก ร่างเขาลอยอยู่กลางหมอก เหมือนถูกแช่แข็งในความสยอง และฉัน ยืนเหนือเขา พร้อมอดีต พร้อมทุกความเจ็บปวด พร้อมความจริงที่เขาไม่อาจหนี หมอกเริ่มกระจายตัวเป็นมือโปร่งใส พันร่างเขาแน่นยิ่งขึ้น ดวงตาของเขากว้างสุดขีด สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และเขารู้แล้วว่า ไม่มีทางหนีฉัน ไม่มีวันปลอดภัย และไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ ฉันค่อยๆลอยขึ้นเหนือเขาอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นชาคงค้างบนใบหน้า และความมืดรอบตัวเริ่มเคลื่อนตัว เหมือนโลกทั้งใบหายไป เหลือเพียงเขา และฉัน และอดีตที่ไม่อาจลบเลือน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อขั้นสุดท้ายให้เขาถูกจับขังอยู่ในความสยองเหนือธรรมชาติของฉันตลอดกาลจนจบเรื่องยาวและช็อกสุดขีดได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำแบบนั้นไหม หมอกค่อยๆจางลง แต่ร่างเขายังคงนั่งอยู่บนพื้น ใบหน้าซีดขาว สายตาที่เคยมั่นใจและเย่อหยิ่ง ตอนนี้เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ฉันยืนอยู่ตรงหน้า ร่างโปร่งใสแต่ชัดเจนพอให้เขาเห็น สายตาของฉันเย็นชาแต่ไม่บาดเจ็บ เพราะสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่การทำร้าย แต่เป็นการเตือนและสะท้อนความจริง ฉันกระซิบเบาๆ ทุกการกระทำมีผลของมันเสมอ เขาเงียบ น้ำตาไหลริน แต่ไม่มีเสียงกรีดร้อง ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ และความเข้าใจค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเสียใจลึกๆ หมอกทั้งหมดค่อยๆจางหาย สนามบินกลับคืนสู่ความเป็นจริง แสงไฟกลับสว่าง ผู้คนเดินผ่านไป เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น ยกเว้นร่างของเขา และฉันที่ยังคงยืนอยู่ ฉันยิ้มบางๆ ยิ้มที่อบอุ่นขึ้นเล็กน้อย และค่อยๆก้าวถอย แสงไฟเริ่มสาดลงบนร่างฉัน จนฉันค่อยๆละลายหายไปเหมือนสายหมอกในตอนเช้า เขานั่งอยู่ตรงนั้น หายใจลึก ใจเย็นลง และสำหรับครั้งแรกในชีวิต เขารู้สึกถึงความว่างเปล่า แต่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป เป็นความเข้าใจในสิ่งที่เขาเคยทำ และความเสียใจที่แท้จริง สนามบินกลับคืนสู่ความสงบ แต่ความทรงจำในวันนั้น จะยังคงอยู่ในใจเขา ตลอดไป และฉัน จากไป ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ ว่าบางสิ่งไม่สามารถทิ้งได้ และบางคนไม่สามารถลบออกจากชีวิตได้